การขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ เรียนดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1เป็นองค์กรมาตรฐานชั้นนำต้นแบบ เป็นโรงเรียนสาธิตในต่างจังหวัด พร้อมและให้บริการเหมือนญาติ นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสู่สากล พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 สู่เป้าหมาย เด็กหนองบัวลำพู1เป็นคนชาญฉลาด มีโรงเรียน นักเรียน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ดังนี้ โรงเรียนจำนวน 196 โรง มีจำนวนนักเรียนจำนวน 22,939 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในสถานศึกษาจำนวน 2,256 คน รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายเรียนดีมีความสุข กิจกรรมสพปนพ1พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปให้น้อง เพื่อการแก้ไขปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา หรือเด็กที่ตกหล่นจากระบบการศึกษาได้กลับมาเรียนต่อ และได้รับโอกาสในการพัฒนาศักยภาพของตนเอง โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือเด็กที่ตกหล่นจากระบบการศึกษาจำนวน 2,046 คน และเด็กออกกลางคันจำนวน 250 คน วิธีการดำเนินงาน 1. สร้างความเข้าใจในแนวทางการดำเนินงาน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบติดตามเด็ก และรายงานในระบบ 2. ติดตามและนำข้อมูลส่งต่อภาคีเครือข่าย 3. ดำเนินการป้องกัน แก้ไข ส่งต่อ ติดตามและรายงานผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต1ติดตามเด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคันจำนวน 2,296 คน ได้ครบ 100% ดังนี้ เด็กตกหล่นจำนวน 2,046 คน สามารถกลับเข้าสู่ระบบ 155 คน คิดเป็นร้อยละ 7.58 ยังไม่กลับเข้าสู่ระบบจำนวน 1,891 คน คิดเป็นร้อยละ 92.42 เด็กออกกลางคันจำนวน 250 คน สามารถกลับเข้าสู่ระบบ 158 คน คิดเป็นร้อยละ 63.2 ยังไม่กลับเข้าสู่ระบบจำนวน 92 คน คิดเป็นร้อยละ 36.8 และนักเรียนที่กลับเข้ามา สามารถเข้ามาศึกษาต่อได้อย่างต่อเนื่อง และมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาที่ดีขึ้น การป้องกันเฝ้าระวังเด็กและเยาวชนที่อยู่ในระบบการศึกษาไม่ให้หลุดออกจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐาน 1. ส่งต่อเพื่อช่วยเหลือ 2. ขยายผล 1 โรงเรียน 3 รูปแบบ 3. สนับสนุนการจัดการรายกรณีแบบบูรณาการ 4. การศึกษาไร้รอยต่อผ่านศูนย์การเรียนตามมาตรา 12 พาน้องกลับมาเรียน นำการเรียนไปหาน้องด้วยเทคโนโลยีที่เข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา
รักหนองบัว พัฒนาหนองบัว สร้างเด็กหนองบัว ให้เป็นคนชาญฉลาด ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ตามนโยบาย เรียนดี มีความสุข